พามาชมเครือใบยะนางจ้ะเพื่อนๆนี่ เครือใบยะนาง ใบยะนางก็ขึ้นตามปูนนะคะ ใบยะนางคอนกรีตขึ้นตามปูนเลยนะคะ ใบยะนาง ขึ้นตามแผ่นคอนกรีตเลยจ้าเนี่ยไม่มีที่จะขึ้นนะคะ ไม่มีที่ขึ้นก็ขึ้นตามผนังคอนกรีตเลยนะคะ ใบยะนางขึ้นตามผนังคอนกรีตนะคะเนี่ย ตามผนังคอนกรีตนะคะไต่ตามเหล็ก ใบยะนางก็ไต่ตามเหล็กนะคะ ผนังคอนกรีตนะคะ นี่ ใบยะนางเมืองนะคะ ก็ มาดูใบยะนางเมืองนะคะ ขึ้นตามเหล็กขึ้นตามคอนกรีตนะคะ ก็ใบยะนาง ใช้ประกอบอาหารเนาะ ใช้ประกอบอาหารนะคะ ใช้ประกอบอาหาร แกงหน่อไม้ซุปหน่อไม้นะคะ มีคอลลาเจนนะคะ ใบยะนาง เป็นฤทธิ์เย็นนะคะ ใบยะนางเป็นพืชเป็น พืช ออกฤทธิ์เย็นนะคะ พูดไม่ถูก เป็นพืชออก น้ำใบยะนางกินดีต่อสุขภาพนะคะ น้ำใบยะนางก็ดีต่อสุขภาพนะคะ จับดูใบยะนางแล้วเราก็จะมาดู นะคะ ไม้นะคะ ไม้อันนี้ก็จะเป็น ต้นวาสนานะคะ ต้นวาสนาก็สูงมากเลยนะคะ ต้นวาสนากับต้น อันนี้ก็จะเป็นต้น ขมิ้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นต้นขมิ้นนะคะ มา นี่นะคะขมิ้นก็ยังมีดอกมาแล้วนะคะ ดอกขมิ้นสวยงามค่ะ สีเขียว ขาวนะคะ เขียวขาวขาวตรงยอดเนาะเอ้ยขออภัยเขียวตรงยอดสีขาวโคนนะคะ สวยงามนะคะ ดอกขมิ้นนะคะ ขมิ้นเราก็ไว้ทำกับข้าวได้เนาะนะคะ ใส่ต้มปลานะคะ เอาใส่ต้มปลานะคะ เอาไว้ใส่ต้มปลา นี่ก็จะเป็นต้นดอกกุหลาบของเรานะคะ ดอกกุหลาบของเรายังไม่มี ดอกนะคะ ตอนนี้ก็ยังไม่มีดอกนะคะ อันนี้ น้องเจอฝนนะคะ ก็จะเฉาไปนิดนึง ดอก มาชมดอกไม้สวยๆนะคะ ดอกขมิ้นสวยงามจ้า